สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเดือดเจ้าหน้าที่เวรเปลเปิดศึกวางมวยกู้ภัยหลังพาผู้ป่วยโควิดส่งโรงพยาบาลวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เพจ เฟซบุ๊ก สมุทรปราการเพรสเผยเหตุการณ์จากภาพกล้องวงจรปิดขณะเจ้าหน้าที่กู้ภัยซึ่งสวมชุด พี พี อี ได้ก่อเหตุทะเลาะวิวาทชกต่อยกับเจ้าหน้าที่เวรเปลหน้าห้องฉุกเฉินพร้อมกับบอกรายละเอียดเกี่ยวกับคลิปว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยของเทศบาลแห่งหนึ่งนำผู้ป่วยโควิดมาส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อมาเจ้าหน้าที่เวรเปลบอกกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยว่าในเมื่อแต่งชุด พี พี อี มาแล้วก็ให้ไปส่งถึงห้องผู้ป่วยเลยแต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าทำไมโรงพยาบาลไม่จัดการไปส่งเองจนทำให้เกิดมีปากเสียงและชกต่อยกันเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาที่หน้าโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในย่านสมุทรปราการผู้เสนอข่าวได้สอบถามข้อมูลจากแหล่งข่าวทราบว่าวันเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการได้นำผู้ป่วยติดเชื้อโควิดมาจากศูนย์พักคอยเพื่อส่งมารักษาต่อที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งโดยไม่แจ้งรายละเอียดทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตามระเบียบทางโรงพยาบาลจึงไม่สามารถรับผู้ป่วยรายนี้ได้ก่อนที่ทางกลุ่มกู้ภัยชุดดังกล่าวจะเดินลงมาจากห้องฉุกเฉินด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวจึงเดินลงมาบอกให้ทางเจ้าหน้าที่เวรเปลนำผู้ป่วยขึ้นไปแต่ทางเจ้าหน้าที่เวรเปลได้ปฏิเสธเนื่องจากไม่สวมชุด พี พี อี จนทั้งสองฝ่ายโต้เถียงกันไปมาจนบานปลายถึงขั้นชกต่อยกันตามที่ปรากฏตามคลิปจนฝ่ายกู้ภัยบาดเจ็บปากแตกเบื้องต้นทราบว่าทั้งคู่ได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการแล้วและยังไม่สามารถตกลงกันได้ขณะที่ผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปทางโรงพยาบาลที่เกิดเหตุรวมถึงทางฝ่ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลคู่กรณีแต่ทั้งสองปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ